โอเค
โม่นัดเดียวเข้าหัวนี่ตายอยู่เหมือนกันใช่ไหมตะบี
อืม
โอเคฮะ
นี่เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ใครว่าคุณเห่าเหรอตรงไหนอ่ะผมยิงใครอ่ะ
โอ้
เบาเบา
ผมไม่มีเลือดด้วยวะ
เข้าไหมนะกูยิงไปตั้งเยอะ
เดี๋ยวตะบีผมอ้อมให้
โวยไม่ตายสักทีเข้าตั้งเยอะ ยิงเข้าเยอะมากอ่ะไม่ตายสักที
เฮ้ยหลังเข้าผม
น้ำตายน้ำตาย
หลังต้องผม
แป๊บนึงนะโทรศัพท์เข้า
น้ำตายแล้วน้ำตายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเล่นปืนกลได้เหรออ๋อปืนกลโม่พกเนาะ
โอ้น้ำตายแล้วนะ ผมจะตายแล้วผมเลือดลดหนักแล้ว
โดน
ค่ะ
เจ็บ ตายหนึ่ง
สวย อีกคนนึงหยุดอีกมันยังไม่หมด
หมดไหม
อยู่ที่สะพานเห็นไหม
หมอหมอหมอมา
ที่โดดลงสะพานใช่ไหม
อ๋อตอนดับพี่เหรอ
พี่เอง
อ๋อนี่ใครอ่ะ
ผมยิงตายไปหนึ่งอ่ะแล้วใครยิงตาย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูยิงเยอะมากไม่ตาย
บ้าง
ตายหนึ่งหมดผม
สักที
หมดหมดหมด
ยิงหมดแล้ว สองตายไปสอง
ผมยิงตายไปหนึ่ง
อันแน
เด็กยิงส่องโอเค รอ
เดี๋ยวไปถามข้างหลังก่อน
อ๋อเมื่อกี้มีหนึ่งเหรอ <laughs> มีหนึ่ง
ใครโดนพี่ยิงแบบวะ ฮัลโหล
ฮะฮะ
โดนปืนพี่ยิงไปทำไมไม่ตายสักทีวะ
โดนแต่เกาะพี่
ยิงเยอะมากอ่ะ
มันเบาพี่
ฮะ
โดนแต่เกาะแล้วก็โดนลูกโม่สอยสองนัดตาย
โหแบบว่าปั๊บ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 ไอ้เหี้ยโดนแม่งไม่ ที่ยิงไปน่ะ
เดี๋ยวไปอุ้มก่อน
โดนแต่เกาะพี่ยิงนัดหนึ่งเกาะรถนิดเดียวเอง
เฮ้ยโม่เอาเรื่องพี่เฮ้ยโม่เอาเรื่อง <laughs> อันนี้จริงอันนี้จริง
พี่เรียกหมอมาแล้ว
โอเคพี่